นันทิยะอุบาสก ทำบุญมาก มีเทพวิมานเกิดรอรับล่วงหน้า ในสมัยครั้งพุทธกาล มีครอบครัวคหบดี ประกอบการค้าตระกูลหนึ่ง อยู่ในกรุงพาราณสี มีบุตรชายคนเดียวชื่อนันทิยะ คนในครอบครัว ล้วนมีศรัทธาดี ในพระรัตนตรัย มีปกติบำรุงพระพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์ บิดามารดาแก่เฒ่าลง ก็อยากให้นันทิยะอุบาสก มีภรรยา จะได้มีทายาทไว้สืบทอดสกุล จึงบอกบุตรชายว่า จะสู่ขอเรวดี คือธิดาของเพื่อนบ้าน มาแต่งงานด้วย ทั้งนี้ บิดามารดาไม่รู้นิสัยที่แท้จริงของนาง ว่าเป็นคนไม่มีศรัทธา ไม่ให้ทาน ส่วนนันทิยะ รู้นิสัยของนางมาบ้าง จึงตอบปฏิเสธบิดามารดาว่า ผมยังอยากอยู่เป็นโสด บิดามารดาชอบใจในตัวนางเรวดี จะให้ลูกชายแต่งงานกับเรวดีให้ได้ จึงเชิญนางเรวดีมายังเรือน แล้วให้ช่วยจัดสถานที่ และเลี้ยงดูพระภิกษุสงฆ์ นางเรวดีทำเป็นว่านอนสอนง่าย ทำกิจ ตามที่พ่อแม่นายนันทิยะบอกให้ทำ หมายให้นันทิยะพึงพอใจให้ได้ เช่น บิดามารดาสั่งว่า แม่หนู เจ้าจงเข้ามาช่วยงานบุญ ในเรือนของเราบ้างเถิด จงนำโคมัยสด ทารูปไล้อาสนะสงฆ์ ปูลาดอาสนะ ตั้งเชิงรองบาตร เมื่อภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมาถึง เจ้าจงไหว้ จงช่วยรับบาตร และนิมนต์ให้พวกท่านนั่ง จงกรองน้ำดื่มมาถวายภิกษุ จงล้างบาตรให้พวกภิกษุ เมื่อเจ้าทำอย่างนี้อย่างนี้แล้ว ลูกนันทิยะของเรา จะพอใจเจ้า นางเรวดี มาช่วยทำกิจดังกล่าวอยู่หลายครั้ง จนกระทั่ง นันทิยะค่อยๆยอมรับ ยอมใกล้ชิด เมื่อบารดาบิดาสำทับว่าที่จริงแล้ว นางเรวดีเป็นคนที่เชื่อฟัง ฝึกหัดดัดนิสัยได้ นายนันทิยะ จึงยินยอมแต่งงานกับนาง เมื่อแต่งงานอยู่กินกันฉันสามีภรรยาแล้ว นางก็ยังทำภาระดังกล่าวอยู่ นันทิยะ ยิ่งรักมากขึ้น จึงมอบให้นางเป็นผู้ใหญ่ ในการต้อนรับ บำรุงภิกษุสงฆ์ที่เข้ามาในเรือน เขาสั่งภรรยาไว้เสมอ ยามที่ตนเองต้องเข้าไปค้าขายว่า ถ้าเธอบำรุงพระภิกษุสงฆ์ และบิดามารดาของเราเช่นนี้ ทำด้วยความไม่ประมาท เจ้าก็จะอยู่ในเรือนนี้ได้ อย่างมีความสุข นางเรวดี ทำทีเป็นประพฤติตามครอบครัวสามีเรื่อยมา จนคลอดบุตรคนที่สอง มารดาบิดาของนันทิยะ ก็สิ้นชีวิตไป ความเป็นใหญ่ในเรือนทั้งหมด เช่นการดูแลทรัพย์สิน และทาสกรรมกรเป็นต้น นายนันทิยะ ก็มอบให้ภรรยาเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นายนันทิยะ ก็ยิ่งมีศรัทธาในพระศาสนายิ่งขึ้น เขาเริ่มจัดเตรียมถวายภัตแบบต่างๆ ถวายภิกษุสงฆ์ ทั้งให้ทานแก่คนยากไร้ และคนเดินทางเป็นต้น ชาวบ้านจึงมักเรียกเขาว่า นันทิยะผู้เป็นมหาทานบดี ซึ่งหมายถึง ผู้เป็นเจ้าของ หรือมีอำนาจในการให้ทาน และเป็นผู้สละจริงไม่หวงแหน ต่อมา นันทิยะอุบาสก สละทรัพย์ให้สร้างศาลาสี่มุข จัดให้มีห้องสี่ห้อง ภายในมหาวิหาร ณ ป่าอิสิปตนะ จึงสร้างศาลาและมีการจัดเตียงตั่ง เครื่องปูลาด สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น แก่สมณะไว้พร้อม เมื่อสร้างเสร็จแล้ว กราบทูลนิมนต์ให้พระพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์ เสด็จเข้ามารับมหาทาน นายนันทิยะ ถวายภัตตาหารต่างๆแล้ว หลั่งน้ำสิโนทก ลงบนพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้า กล่าวคำถวายศาลา พร้อมๆกับการหลั่งน้ำนั้น ได้มีปราสาทรัตนเจ็ดประการ อันเป็นทิพย์ ผุดขึ้นในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ปราสาทมีขนาดกว้างยาวประมาณสิบสองโยชน์ สูงหนึ่งร้อยโยชน์ มีหมู่นางเทพอัปสรหนึ่งพัน อยู่ภายในนั้น โดยที่โลกมนุษย์นั้น ไม่มีใครรู้ พระศาสดาทรงรับและอนุโมทนามหาทานของเขาแล้ว นางเรวดี ก็ยังปฏิบัติตามคำกำชับ ของสามีเรื่อยมา ทั้งต้อนรับแขก และจัดการทานต่างๆ ที่สามีดำเนินการไว้ ทั้งส่วนทานเพื่อภิกษุ และคนอนาถาที่เข้ามาพึ่งอาศัย ฝ่ายนันทิยะบำเพ็ญบุญต่างๆ ทั้งตอนอยู่ที่บ้าน และตอนเดินทางไปค้าขาย เขาสละทรัพย์ทำทาน ในทุกที่ที่ไป ทั้งถวายภิกษุ ภิกษุณี สามเณร และให้ทานแก่คนอนาถา ชื่อเสียงของเขาดีงาม และฟุ้งกระจรไป ทำให้พระอรหันต์ทั้งหลาย ต้องการสงเคราะห์เขา ด้วยการแวะมารับทาน จากเรือนของเขาอยู่เนืองๆ ต่อมา พระมหาโมคคัลลานะเถระ ใช้อิทธิฤทธิ์ท่องเที่ยวไปในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านได้เห็นวิมานมีรัศมีงาม ดังดวงอาทิตย์ คลุมไว้ด้วยตาข่ายทอง มีนางเทพอัปสรหนึ่งพันนางอาศัยอยู่ เทพธิดาบางพวก นำแก่นจันทน์มาลูบไล้วิมานภายนอก บางพวกนั่งเล่นดนตรีอยู่ภายในวิมาน พระเถระหยุดมองดูอยู่ เห็นความต่างกับวิมานอื่นๆ เพราะมีตาข่ายทองคลุมอยู่ ขณะนั้น เทพบุตรทั้งหลายรู้ว่า พระมหาโมคคัลลานะมา จึงไหว้นมัสการ พระเถระถามว่า นั่นเป็นปราสาททิพย์ของใครกัน เหล่าเทพบุตรจึงเรียนว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ปราสาทหลังนี้ เทพบุตรผู้เป็นเจ้าของยังไม่มา เขายังเป็นมนุษย์ ชื่อนันทิยะ เป็นบุตรของกดุมพี ในกรุงพาราณสี เขาสละทรัพย์สร้างศาลา ถวายภิกษุสงฆ์ไว้ ในอิสิปตนมหาวิหาร ปราสาทหลังนี้ เกิดขึ้นเพื่อนายนันทิยะเจ้าข้า เหล่านางเทพอัปสรในวิมานนั้น ได้ยินเสียงเจรจากันแล้ว ก็ออกมาไหว้พระเถระ และกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ พวกดิฉัน เกิดอยู่ในปราสาททิพนี้ เพื่อเป็นเทพธิดาของนันทิยะอุบาสก ชาวกรุงพาราณสี พระคุณเจ้า กลับสู่โลกมนุษย์แล้ว ช่วยบอกแก่เขาทีว่า เหล่าเทพธิดา ต่างรอคอยการมาของเขาอยู่ ด้วยความกระวนกระวายใจ ท่านอย่าได้ชักช้าอยู่เลย เทวสมบัติน่าปรารถนากว่าสมบัติ ที่เขากำลังได้รับในโลกมนุษย์ ให้รีบทิ้งภาชนะดิน มารับภาชนะทองคำเถิด พระเถระรับคำว่า ถ้าเรามีโอกาสพบเขา ก็จะบอกแก่เขาให้ เมื่อกลับสู่โลกมนุษย์แล้ว พระมหาโมคคัลลานะเข้าเฝ้า ขณะพระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมอยู่ในท่ามกลางพุทธบริษัทสี่ เมื่อจบแล้ว พระเถระได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มนุษย์ที่ทำบุญอยู่ในโลกมนุษย์นี้ ขณะเดียวกัน ก็มีทิพยสมบัติ เช่นปราสาททิพย์เกิดขึ้นในสวรรค์ เพื่อรอรับบุคคลผู้ทำบุญ เป็นไปได้หรือพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า โมคคัลลานะ เธอได้เห็นปราสาททิพย์ ของนายนันทยะแล้วไม่ใช่หรือ เหตุใดมาถามเราอีก จากนั้นตรัสอีกว่า โมคคัลลานะ สิ่งที่ได้เห็นมา ก็เหมือนผู้ยืนอยู่ในบ้าน มองออกไปนอกบ้าน ได้เห็นลูก หรือพี่น้องที่ไปอยู่ไกลๆกำลังเดินมา ก็ดีใจว่า คนโน้นคนนี้กลับมาแล้ว หมู่ญาติก็เกิดความยินดีปรีดา กล่าวว่า มาแล้วมาแล้วฉันใด เหล่าเทวดา ก็พากันถือเครื่องบรรณาการทิพย์สิบอย่าง รอมอบแก่สตรี หรือบุรุษ ผู้ทำความดีไว้ในโลกนี้ แล้วสละโลกนี้ไปสู่โลกหน้า ฉันนั้นเหมือนกัน ครั้งหนึ่ง เมื่อสามีออกจากบ้าน ไปค้าขายหลายวัน นางเลวดี ผู้เคยประพฤติตน ตามคำของพ่อแม่สามี และสามีตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยมีจิตใจ มิได้เกิดความยินดีเต็มใจ อย่างแท้จริง แต่ทำตามคำสั่ง เพราะเกรงว่า จะไม่ได้รับความรัก นางกลับกลายเป็นเลวดี ที่มีนิสัยตระหนี่ ขี้โกรธ ทำการยกเลิกการบริจาค ให้แก่คนอนาถาทั้งหมด แล้วสั่งให้หุงปลายข้าว และน้ำต้มผัก ถวายแก่ภิกษุสงฆ์ และนางวางแผนใส่ร้ายภิกษุทั้งหลาย คือเมื่อภิกษุลุกจากที่นั่งแล้วกลับออกไป นางก็จะนำเม็ดข้าวสุก และเศษข้าวไปโรยยังบริเวณที่ภิกษุนั่งฉัน แล้วโวยวายให้คนในเรือน พากันออกมามุงดู นางก็กล่าวว่า พวกท่านจงดูการกระทำของพวกสมณะ พวกสมณะกินทิ้งกินขว้าง ซึ่งข้าวปลาอาหาร ของผู้มีจิตศรัทธา หวังให้คนในเรือน เป็นพยานยืนยันแก่สามี ครั้นนายนันทยะค้าขายเสร็จ เดินทางกลับมา ได้ทราบเรื่องดังกล่าวจากคนในเรือน เขาจึงขับไล่นางเรวดี ให้กลับไปเรือนสกุลของตนเอง ในวันแรกที่กลับมาถึงนั่นแหละ นายนันทยะสลดใจ ผิดหวัง แต่ศรัทธายังมีอยู่แรงกล้า ในวันที่สอง เขาได้ถวายมหาทานแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน และจัดภัตต่างๆถวายตามเดิม ในส่วนการสงเคราะห์ คนไร้ที่พึ่ง เขาก็ทำต่อไป หลายวันต่อมา พวกเพื่อนของนางเรวดี เข้ามาหานันทยะ แล้ววิงบอนขอให้นางเรวดี ได้กลับมาอยู่กับลูกๆ นันทยะอุบาสกใจอ่อน อนุญาตให้กลับมา แต่ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการถวายทานอีก เขาเลี้ยงดูภรรยาด้วยการให้อาหาร และเครื่องนุ่งห่มเท่านั้น ต่อมา นันทยะอุบาสกสิ้นชีพแล้ว เกิดในเทพวิมานของตนในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นางเรวดี ได้เป็นใหญ่ในเรือนนี้อีกครั้ง นางจึงสั่งยกเลิกการให้ทานทุกอย่าง และเที่ยวด่าบริพาทภิกษุสงฆ์ นางคิดว่า เพราะพวกสมณะ ทำให้ตัวเรา มิได้ทรัพย์มรดกจากสามี ก่อนนางตายเจ็ดวัน ท้าวเวสสุวรรณมหาราช คือหนึ่งในสี่ท้าวมหาราช ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ทรงรู้ว่าอีกเจ็ดวัน นางเรวดีจะตาย แล้วตกนรก นางจะไม่ได้มีโอกาสเห็นผลบุญ ของนันทิยอุบาสก ผู้เป็นสามี จึงตรัสให้ยักษ์สองตน แสดงตนในลักษณะ มีผมและหนวดสีดำปนแดง มีแสง จมูกบิดเบี้ยวผิดจากปกติ มีเขี้ยวงง มีในตาแดง มีผิวพรรณขรุขระ น่ากลัวน่าเกลียดอย่างยิ่ง เดินไปทั่วพระนครพาราณสี ประกาศว่า อีกเจ็ดวันนางเรวดีจะตาย นางจะถูกพวกเราจับโยนลงนรก นางเรวดีและหมู่ประชาชน ได้เห็นได้ฟังแล้ว ตกใจสะดุ้งหวาดกลัว นางขังตัวเองอยู่แต่ในเรือน นั่งหลบอยู่ในห้องปิดแน่นหนา คิดว่า ปีศาจสองตน จะไม่สามารถเข้ามาจับตัวเราไปได้ ในวันที่เจ็ด ยักษ์สองตนนั้นก็ปรากฏตัวภายในห้อง นางเรวดีเห็นแล้วกลัวจนลนลาน ยักษ์ตรงเข้ามาจับที่แขนทั้งสองข้าง กล่าวว่า เรวดีผู้แสนชั่วร้าย เจ้าจงลุกขึ้น ได้เวลาที่บาปกรรม จะนำพาเจ้า ให้ประสบผลแห่งความชั่ว และความดีแล้ว นำนางออกไปเดินในถนน พร้อมประกาศก้องว่า มนุษย์ทั้งหลาย จงดูนางเรวดีผู้ชั่วร้ายไว้ คุมตัวให้นางเดินล้มลุกคลุกคลาน จากถนนหนึ่ง ไปยังถนนหนึ่งทั่วพระนคร แล้วจับเหาะนำไปปรากฏตัว ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เบื้องหน้าคือเทพวิมานของนันทิยะอุบาสก นางเรวดีถามว่า นั่นเป็นวิมานของใครกัน มีรัศมีงามดุจดวงอาทิตย์ คลุมด้วยตาข่ายทอง เต็มด้วยหมู่เทพธิดา ยักษ์จึงตอบว่า นั่นเป็นวิมานของอุบาสก ชื่อนันทิยะ ชาวกรุงพาราณสี เขาเป็นอุบาสกผู้ไม่ตระหนี่ เป็นทานบดี เขาตายแล้วมีความสุขอยู่ในวิมานนี้ นางเรวดีรีบกล่าวตอบว่า ดิฉันเป็นภรรยาของเขา เป็นแม่เรือนของเขา ดิฉันดูแลทรัพย์สินของเขาอยู่ ปล่อยให้ดิฉันอยู่กับเขาในที่นี้เถิด ดิฉันไม่ได้ปรารถนานรก แล้ววิงวอนต่างๆนานา ยักษ์ไม่ฟัง นำนางมาปรากฏอยู่เบื้องหน้าอุทสานรกทันที ยักษ์กล่าวว่า แน่นางชั่วร้าย นี่แหละ นรกสำหรับเจ้าผู้ไม่ทำบุญ เอาแต่ตระหนี่ ขี้โกรธ ทำบาปกรรมต่างๆ เจ้าย่อมไม่ได้เพื่อจะอยู่กับเทวดาในสวรรค์ กล่าวจบ ยักษ์ทั้งสองก็อันตรธานไป ทันใดนั้น ก็มีนายนิรยบาลรูปร่างคล้ายยักษ์สองตน ตรงเข้ามาจับฉุดนางเข้าไป ใกล้ปากทางคูถนรก ที่มีชื่อว่าสังสวกะ นางเห็นสภาพนรกนั้นแล้ว ถามว่า เพราะอะไรจึงมีแต่คูด มูด และของเน่าเหม็น ทำไมกลิ่นเหม็นรุนแรงขนาดนี้ นายนิรยบาลตอบว่า นี้คือสังวสกะนรก ลึกหนึ่งร้อยชั่วบุรุษต่อๆกัน จะต้องหมกไหม้อยู่เป็นพันปี ถามว่า ดิฉันทำกรรมชั่วร้ายด้วยกายวาจาใจ อะไรไว้หรือ จึงต้องมาตกนรกแห่งนี้ ตอบว่า เจ้ามุสาวาทะ หลอกลวงสมณพราหมณ์ และวณิพกทั้งหลายไว้ เช่น พูดเท็จว่าสมณะกินข้าวปลา แล้วทิ้งเกลื่อนพื้น บาปกรรมเหล่านั้น ทำให้เจ้า มายังสังวกานรกแห่งนี้ ชื่อว่าสังวสกะ เพราะเต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีของไม่สะอาดหลั่งไหลมาทับสระนรก นางเรวดีวิงวอนอีกครั้งว่า ได้โปรดเถิดท่านเจ้าขา ช่วยนำดิฉัน กลับไปยังโลกมนุษย์ก่อนเถิด ดิฉันจะไปทำกุศลให้มาก ดิฉันจะให้ทาน ประพฤติสม่ำเสมอ สำรวมศีล และจะฝึกตน ทำอย่างที่คนมีความสุขเขาทำกัน จะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนในภายหลัง นายนิรยบาลกล่าวว่า เจ้ามัวประมาทมายาวนาน ถึงตอนนี้ จะมาคร่ำครวญทำไม ความทุกข์เผ็ดร้อน ก็มาจากบรรดากรรม ที่เจ้าทำไว้เอง นางเรวดี เห็นหมดทางจะรอดตาย และไม่ได้อยู่กับอดีตสามีในสวรรค์ แน่นอนแล้ว จึงกล่าวว่า ใครๆในเทวโลก ถ้ามีโอกาสไปโลกมนุษย์ ถ้ามีมนุษย์ถามถึงดิฉัน พึงช่วยนำคำพูดของดิฉัน ไปบอกพวกมนุษย์ด้วยว่า ท่านทั้งหลาย จงให้ทาน ให้เครื่องนุ่งห่ม ที่นอน ข้าว น้ำ แก่สมณพราหมณ์ ผู้วางอาชญาแล้ว มีศีล ไม่เบียดเบียน เพราะว่าคนตนีขี้โกรธ ทำบาปกรรม ย่อมไม่ได้อยู่ร่วมกับผู้ขึ้นสวรรค์ และหากดิฉันพ้นจากนรกร้ายกาจแห่งนี้ ได้เกิดเป็นมนุษย์ ดิฉันจะปฏิบัติตน เป็นผู้รู้ถ้อยคำของผู้ขอ จะทำศีลให้สมบูรณ์ ทำกุศลให้มาก ดิฉันจะให้ทาน ประพฤติสม่ำเสมอ สำรวม และจะฝึกหัดเกลาตนแน่นอน ดิฉันจะปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่น ทำถนนเข้าไปในหนทางลำบาก จะขุดบ่อน้ำ และตั้งน้ำดื่มไว้ ให้แก่คนและสัตว์ ทำด้วยจิตที่ผ่องใส ดิฉันจะสมาทาน รักษาอุโบสถ ประกอบด้วยองค์แปด ทุกสิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ และแปดค่ำแห่งปัก สำรวมในศีลทุกเมื่อ จะให้ทานโดยไม่ประมาท เพราะดิฉันได้เห็น และประสบผลกรรมด้วยตนเองแล้ว ด้วยผลของบุญ เป็นเสมือนการที่หมู่ญาติ จัดสิ่งของรอต้อนรับการมา ของญาติผู้เป็นที่รัก